สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับ วันนี้ผมกับมะนาวนะครับ มาวัดมาจังหันเช้าวันพระ 8 ค่ำนะครับ โอ้โห วันนี้เพิ่นเฮ็ดพระนอนก็สิแล้วล่ะ ใครอยากร่วมบุญนะครับ อยากร่วมบุญ สามารถสอบถามได้นะครับ ทางเพจเนาะ มาร่วมบุญสร้างพระ นอนปางปรินิพพานนะครับ เบิ่งลูกชายเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเอายาครับ เอาฟ้าทะลายโจรครับ ยาสีฟันนะครับ มาถวายครูบานะ ป่าแกงหน่อไม้เช้าป่ะครับ
จ้า
เฮ็ดออกมาแต่ไสครับ
แกงหน่อไม้เอาน้ำมันนี่แหละตูม คู่กับ
ดอกอันนี้กับวัดป่ะครับ
ตลาด
ตลาดแต่เฮ็ดอยู่ในวัด
จ้า
เห็ดขอน
เห็ดขอน เห็ดขอนขาว
ป่าแกงเห็ดแต่เช้า ตอนนี้ไปให้ครูบากัน
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด แล้วหน่อไม้ แกงละ ปาด ป่าสีเป็นตาแซ่บขนาด เอาอยู่กับเลือหน่อไม้นี่ บงหวานเอานี่ อ๋อ หน่อไม้บงหวานครับ ป่าเป็นตาแซ่บขนาด เอาตามมาอย่างเธอ
โอ้ ป่านี่เห็ดโคโวแหละมึง อันจะกันมาเนาะมึง
โอ้ย เมือบ้านบ่ครับ เมือบ้านกับพ่อแม่พุ่น
มาแล้ว เอาเลย ว่ามึงเก็บมองตรง
เอา พวกนี้ ตามติดชีวิตคนได้บ้างไหม เป็นอย่างกันนี่ฮะ ป้านบ่เคยเห็นกันนาน ก็บ่เคยเห็นกันนานนี่หลี ตาม อันนี้เป็นนำไปฮอดเฮือน ตัวดำนี่ ไปยืนจุดห้าเนาะ ศาลา ไทบ้านซอยกันเฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยในนี่ แต่ไทบ้านเฮ็ดเบิด เสานี่ก็บริจาคมาคนละต้นสองต้น แล้วก็ซอยกันไปเอามาจนเอ็ดเป็นหลังคา แล้วก็ค่อยเอ็ดทีละนิดทีละหน่อย เอาเพิ่นนั่งพุ่นเหรอ นั่งใส่ห้องซะ นั่งนี่ เพิ่นเปลี่ยนมุมนั่งครับ เอาไว้นี่ก่อน วันนี้วันพระนี่ครับ ครูบามัน <laughs> ย้ายบ่อนนั่ง พระมันไปกันแล้วเบิดละ อุ้ย
เอาขึ้นหมดแล้ว
อันนี้คือตู้พระไตรปิฎกนะครับ ที่ผมเป็นผู้รวบรวมปัจจัยนะครับ มาซื้อให้ 20,000 กว่านะครับ รวมตู้ก็ประมาณ 40,000
ตอนนี้อันนาซื้อด้วยเหรอ
พระไตรปิฎก 45 เล่ม ใช่ไหม น่าจะ 40 ไม่ใช่ 91 เล่มบ่ผิด เอาแบบอันนั้นสุดแหละ
จูงมือไก่เนาะ
โอ้ย
จะน่าก็เป็นเสียแล้วจูง
เสียสาธุเสียแล้ว
เยอะ ทานไปทานไปก็
บรรยากาศยามเช้านะครับ อย่างดีเลย แบบเบิ่งดวงอาทิตย์อยู่พู้น แต่ยังบ่แดดนะครับมื้อนี้ 7 โมงกว่าตอนนี้ โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยนะครับ มื้อนี้ที่ผมขี่รถมาแต่เช้าอ่ะ หมอกลงเต็มเลย ตื่นแต่ตี 5 เมื่อคืน เมื่อเช้านี่ มะนาวตื่นตี 5 ไปนึ่งข้าว แล้วก็ทอด ไปอย่างก็ทอดไอ้ส้มหมูมาวัดนะครับ ทอดเนี่ยหมูบ่มีแนวกิน ก็เลยฟ้าวย่านบ่ทันเพิ่นนะครับ มาฮอดกะทัน เพิ่นกำลังเตรียม
มากับปลาหมึกกับใส่กันกับปลาหมึกนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวคือกันเดี๋ยวอันนี้ โอเค
นี่อีกบ่พอถ้วยนึงได้ผ่านเลยเนาะ
บ่พอกันแล้วไป อันนั้นก็บ่พอคือกัน
ยกไปถวายนะครับ อันนี้เป็นอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตตอนเช้าแล้วก็คนมาจังหันนำนะครับ จังหันคือการถวายภัตตาหารเช้านะครับ เพลนี่คือภัตตาหารก่อนกลางวันนะครับ
บ่แก่จักเทื่อเอาเนาะ
ยังมีอยู่
หน่วยน้อยมันก็ยังหลาย
ตู้นี่ของแม่หมาฝากมาเลย
ยาอะไรตัวแบบเนี่ย อันนี้เกลือ เอาน้ำใส่หลายๆแล้ว เกลือสีฟัน แก้ปวดแก้ว ไออันนั้นนะขอให้กิน เช้ากลางวันเย็นอย่างละเม็ด มันบ่แม่นอันนั้นนะครับ เป็นยาเป็นเม็ดเลย มันเป็นสกัดแล้วตัวนี้ครับ แต่ห้ามกินติดต่อกันเกิน5 วัน
อันนี้เรียนนั้น บัก หมดแล้ว เรื่องที่ก็หามาแล้ว เรื่องมันยาก ระวังกับบ่เฮ็ดวัดบ่เฮ็ด เฮ็ดเรื่อยๆ แต่ว่า
มาเมื่อเว้าเรื่องงาน
ในรถผู้ใดมานะ
แบบ
สุ เออ งั้นมาฟังอีกคนหนึ่งก็ได้คนนั้นก็ได้
เจ้าให้เดินยับไป เจ้าให้ยับไปเนาะ
เรียงกัน เจ้าเนี่ย
คือสามรถ
อยู่กับบ่ว่าง คือว่าละ
เพิ่นก็ที่พระ มันบ่มีผู้ว่าง
บ่ว่างก็แล้วไป ปล่อยให้ผู้ไปปล่อยให้เป็น
เอาเขาว่างเขาที่
มัน มาเด้
เพิ่นทุกข์เพิ่นขอเพิ่น มี อัน ได้มาเนี่ยผู้สื่อของบ่เด้เนี่ยแก ศีรษะสิหยังผู้บ่สนใจแต่ว่าสิ่งเก็บไปบ่เก็บนะ บอกอีกวัน คือบอกว่าผู้ว่าสร้างของมายังไว้หลายแท้ สั่งมาถิ่มไปวัดมันเป็นของวัดแล้ว
เดี๋ยวแต่อาจารย์แล้วเนาะ เดี๋ยวแต่ครูบาแล้ว
ใจนี่ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิงสันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพี ติโยวิวัชชันตุสัพมีหลาย
อันห้าหกตัวนะเพิ่นลื้อให้กินนะครับ
เอา เฮ็ดเพจเฮ็ดไฟ
บ่ได้อยากอายเลย
ไฟ
นั่งลง นั่งลง
บ่ได้ย่านเนาะ
มันก็สิบ่
สาธุ
อันนี้
เหมือนมักมันมักเลย
สาธุจงพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จ
อย่างมันย่องเฮ้ย
ทุกอย่าง
แล้ว
มันอันนั้น
จะไปกินข้าวนำกันนะครับ นี่ครับเพิ่นยกข้าวมากินแล้ว มีแต่ผู้แข็งแรง วันนี้เพิ่นสิเทปูนต่อได้ปะเนี่ย เทปูนฐานพระต่อนะครับ นี่ เอาสิพามาเบิ่ง พระนอนเนาะโครงสร้างพระนอน ที่ครูบากับไทบ้านเฮ็ด อาจารย์เนาะ กับไทบ้านเฮ็ดร่วมกัน นะครับมื้อนี้เพิ่นสิเท ฐานข้างในเพิ่นซอยกันเฮ็ดคนละเล็กคนละน้อยนะครับ มือละเล็กมือละน้อย แล้วก็ช่วยกันออกปัจจัยเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิเทอีกเนาะถ้าผู้ใด อยู่ใกล้นะ อยากร่วมเทก็มาเทนำได้นี่อัด อันนี้ให้เต็มนะครับข้างในอันนี้เต็มเนาะ ก็ที่บ้านก็ช่วยออกเงินกัน แล้วก็ทำบุญมาที่มื้อละเล็กมื้อละน้อยแล้วก็ เป็นหินเป็นทรายเป็นอย่างกันนะครับ แล้วก็แล้ว อันนั้นก็คือการองค์ใหญ่นะก็ซอยกันเฮ็ดจนสำเร็จนะครับ องค์นี้ก็สิ ซอยกันเฮ็ดจนสำเร็จคือกันครับ ถ้าผู้ใดอยากมาเทเนาะมื้อนี้เพิ่นสิเทนะครับ มีแต่ผู้เฒ่าแหละ ที่มาทำบุญนี่แหละมาเพิ่นก็สิเทซอยกันก็เข้ามาเทนำกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้สิมากินข้าวนำเพิ่นเด้อมื้อนี้
เข้าที่เหรอ
มีแต่ผู้สาวเว้ย
วันนากินข้าว
กินข้าวนำกันครับ
ที่ก็ใช่ว่า
ถามเพิ่นว่าบ่ได้ออกมาเทปูนช่วยเหรอ
บ่ออกมาเทปูนซอยถ้าค่อยออก
ก็คือสิไถนายามนี้
เอ็ง
อ๋
ปวดเอ็นนาไว้ใช่ไหม
อย่างนี่แหละย่างนำนี่เหรอ นี่ครับโอเคมากินข้าวนำกันเด้อครับนี่ภาพบรรยากาศอยู่
ไป
วัดมือคำน้อยมื้อนี้เนาะคนก็บ่ค่อยหลายเท่าใดแต่ว่าถ้ามือคำใหญ่นี่คนสิหลาย
ไม่ใส่เลย
นะครับ
ใส่ให้ด้วยนะ
ป่าขนาดกินข้าวเพื่อกับเว้นระยะห่างค่ะขนาด <laughs> เว้นระยะห่างกันค่ะขนาดโอเคครับมื้อนี้เอาบุญมาฝากนะครับเอาภาพแห่งบุญมาฝากทุกคนนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนำกันนะครับขอให้ส่วน บุญที่เกิดจากการทำบุญเช้านี้นะครับ วันพระนี้ ขอให้ทุกคนได้มีส่วนแห่งบุญนี้นำกันนะครับผมโอเค แล้วสวัสดีครับอนุโมทนาบุญเด้อสาธุ นุ้ยสวัสดีดูนุ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบายแบบนี้
เราจานยัง